สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันนะคะส่วนผสมค่ะ เราก็จะมี มะละกอเราก็จะมีถั่วฝักยาวเราก็จะมีต้นแห้งค่ะเราก็จะมีถั่ว เราก็จะมีพริกค่ะเราก็จะมี กระเทียมค่ะเราก็จะมีมะเขือเทศเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บเราก็จะมีน้ำมะนาวค่ะเริ่มตำกันเลยนะคะเราอันดับแรกเราต้องใส่กระเทียมสามอันตอน ใส่ลงไป เราก็จะใส่พริก ต้องระวังพริกแต่ว่าเข้าตานะคะใส่พริกสองอันเราจะตำค่ะ เพื่อนๆต้องระวังพริกเข้าตานะคะ ใส่มะละกอเราต้องใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ต้นแห้งนะคะ เริ่มตำค่ะ ต่อไปใส่มะเขือเทศนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ตำค่ะ มะนาวค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เตอร์ตำค่ะ จานนะคะ เราจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปให้พ่อแม่กินกันเลยค่ะ เราได้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ย่ากินนะคะ
อืม เยี่ยม อื้อหือ อร่อยมากเลยลูก
ต่อไปเป็นแม่แอนนะคะ
อร่อย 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 อร่อยอ่ะ มีครบรสเลย มีเปรี้ยว หวาน เผ็ด เค็ม อร่อยมาก
Yeah, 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 yeah,
ขอบคุณค่ะ วันนี้ภารกิจหนูก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอญ่าด้วยนะคะเดี๋ยวให้เยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย นานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบาบา นานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นานี่นาบา